เขย่ากีตาร์ก่อนนะครับผม
เขย่าครับ
เขย่า <laughs> นี่คือการเขย่ากีตาร์นะ <laughs>
กีตาร์ครับ
ตั้งดูการตั้งกีตาร์นะครับ ดูให้ดูครับดูดีครับ
นี่ครับ
นี่คือการตั้งกีตาร์อย่างถูกวิธีนะครับ
โชว์กีตาร์
นี่คือการโชว์นะ
งานครบรอบ ทำบุญบ้านใหม่ในปีนี้
<laughs> ไม่ใช่ครบรอบนะครับผม
เป็นหนุ่ม นอนกลุ่มแด เดียว ใคร คู่เกี่ยว
ลูกเสียงเนี่ยสุดยอดเลยครับลูกเสียงเนี่ย
เววา หนุ่มชาวเรือผิวเนื้อกรานลม พลระทมระทมน้อยหน้า
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ถ้าเห็นที่ไหนก็ทักได้นะฮะ นักร้องชื่อดังแห่งมจรนะครับผม
มีน้อย ลอยไป ตามเรือ
โอเค สุดยอดเลยครับ ลูกคอครับสุดยอดเลยครับ96ชั้นนะครับผม
ก็ขอยุติไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวหากินข้าวกัน
<laughs> นักร้องหิวข้าวนะครับผมนักร้อง
อันนี้ยาวแน่
ยาวอะไรยาวครับผม
พรชัยตะกร้ออินดี้ครับผม
สวัสดีครับทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกับตะกร้ออินดี้นะครับวันนี้สายย่างครับผมสายย่างหนอควายย่างหนอนะครับ
อันนี้เนื้ออะไรครับผม อันนี้เนื้ออะไรครับ
เออ
อันนี้เนื้ออะไรลูกพี่
เนื้อหมูเนื้อหมู
โอเคครับอันนี้ทางนี้ครับครับผม
ซี่โครงหมูครับซี่โครงหมู
โอ้โหนำทีมโดยครับพี่เดี่ยวครับผม
ทีมงานคุณภาพครับ
ครับ
มืออาชีพมาเองครับตอนนี้
ครับสายย่างเลย
นี่เชฟกระทะเหล็กครับผม
ครับณบ้านลูกพี่ครับ
อันนี้เชฟเตา
อันนี้เชฟกระทะไหม้ครับ
ทั้งคืนวันนี้ครับ
คืนนี้จวดจวดนานนานๆเลยครับวันนี้
โอเค
ก็อินดี้วันนี้พักสนาม ไปสักหนึ่งวันนะฮะพักร่างกายด้วยนะครับ ก็มา
พักสนามวันเมื่อวานนี้ไปไหมครับ
ฉลอง <laughs> เมื่อวานจวดหนักนะครับ เมื่อวาน5 ทุ่มนะครับผมเมื่อคืน ไม่รู้เจอตัวไหนมานะครับ เมื่อคืนนะครับ จัดหนักเหลือเกิน นี่ครับ จวดจวดนะครับพี่น้อง หมุนอุยปุ้ยเลยครับผม
ทางเลยเมื่อกี้
นี่ครับ
สายซอยมาเองนะชีวิต
โอ้มือฉมังมาจากสั่งมาจากไกลนะครับผม โอ้ จวดๆเลยครับ สั่งมาจากอุดรนะครับเชฟกระทะเหล็กครับผม โอ้ มาทานครับ นี่ ยอด ผม หลังเสวนาจะพาลานังนะครับ มาแสดงความยินดีในการจบปริญญาโทของ คุณหมอนะครับหมออาร์ตนะครับผม
พาหัวใจให้คิด อยากบอกรักเธออยาก
โอ้โทษที โอ้ นักร้องเสียงสดนะครับผม
ชิดไม้ปอ
โอ้
ง เมืองผ่องดังทองมาเจอ
ขอเสียงกรี๊ดหนะครับผม
แห่ง เรือ ลวงเหมือนดวงมาต้อง
จวดจวดครับผม
อยู่เหนือตะลิ่งริมคลองแอบรักของตรูแอบดู
โอ้นี่ FC ครับผม FC โอ้ FC ตามมาดูนักร้องตัวจริงเสียงจริงว่าหน้าตายังไงครับผมก็ดังที่เห็นนะครับผม โอ้
แรงหน้านาเสร็จ ลูกใครจะไปสู่ขอ ทำนาหาทุน
นักร้องเจ็ดตำนานนะครับผม
ขายข้าว
โอ้นักร้องนะโอ้มีรางวัลมาให้ด้วยโอ้ ดอกแคนะครับ
สาวงามพิจิตรชาละวัน ลูกใครกัน
ยิ่งร้องยิ่งหน้าตาดีนะครับผม
แม่จันแสง หรือเป็นเชื้อชาติทายาทตะเภาทองอยากเป็นตะเข้ไว้ พากลับ
โอ้สุดยอดเลยครับ
เขาคลองแนบนอน
โอ้ขอเสียงปรบมือนะครับ โอ้ สุดยอดสุดยอดสุดยอดครับ โอ้ นักร้องดูเนื้อแหละครับผม <laughs> โอ้ดูเนื้ออ๋อเนื้อย่างนะครับอ๋อไม่ใช่เนื้อเพลงนะครับผม
ไอ้นั่นก็ท่านได้ดียังเลยผ่านฮ้อนผ่านหนาวกับเรื่องราวที่
จวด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 ครับพี่น้อง
กัน กินเหล้า บ่มีเงินทองของมันเป็นแสนเป็นล้าน ถึงบ่ได้จัดงานโต๊ะจีนใหญ่โตบ่ได้ใส่ชุดโกหรูหรา
โอ้สุดยอดเลยครับผมนักร้องเรา
กันดอกหัวใจ ขอฟ้าดิน
บรรยากาศ
โอ
เป็น
บ้านๆครับ
้บรรยากาศ
พยานผู้กองสองเฮาขอผู้
สุดยอดครับ ได้มากเลยฮะ
แม่ผู้แขนป้อนไข่สู่ขวัญรักเจ้ากับอาย
ออก <laughs> โอ้ ชนหลายรอบแล้ว
สอง คนงานแต่งคนจน
อ
ก็มีแต่รอยยิ้มปล่อยน้ำตา
ื ม โอ้ มือกีตาร์เรานะครับ ชีวิตตะก้อยนี่นะครับผมมือนัก กีตาร์ของเรานะครับ
เป็นแฟนกัน
อ้าว
แต่อายนั่นละท่านได้มียังเลยผ่านฮ้อนผ่านหนาวกับเรื่องราวที่คุณเคย มาฮอดมาลงเอยได้แต่งงานกัน ถึงบ่มีเงินทองของมันเป็นแสนเป็นล้านถึงบ่ได้จัดงานโต๊ะจีนใหญ่โตบ่ได้ใส่ชุดโก
โอ้มีเนื้อพร้อมครับ
หรูหรา กับ
นี่ดูเนื้อนะครับดูเนื้อนะครับผม
กันดอกหัวใจ
เนื้อย่างหอม
เนื้อย่างครับผม
เป็นพยานผู้กองสองเฮาพอผู้เฒ่าพ่อแม่ผู้แขนป้อนไข่สู่ขวัญรักเจ้ากับอายสอง คนงานแต่งคนจน
โอ้สุดยอดสุดยอดครับ
ก็มีแต่ห้อยยิ้มบนน้ำตา
โอ้นักร้องครับ ใครจะจองตัวก็จองได้ผ่านนี้นะครับผม
งานแต่งคนจ
<laughs> รับได้ทุกงานนะฮะ
นก็มีแต่ห้อยยิ้มปนน้ำตา
เฮ้ยสุดใจนะครับผม โอ้จวดๆนะครับผมโอ้ FC ครับผมโอ้สุดยอดสุดยอดครับ
เข้าไงพี่
อ๋อพี่ยอดอินดี้ก็มานะฮะ โอ้ เปิดเผยได้แล้วนะครับ
ตัวเราลงรัก
ไม่ขอฝั่งนี้นะไฟเหลืออยู่
เรือบิน จนสิ้นใจยังไม่ได้ยง ไม่ทวงใจให้มอง
ตัดป่าด้วยกันเป็นอย่างดอก
ไม่ว่าอะไร โอ้สุดยอดนะครับนี่เดี๋ยวอินดี้นะผม
FC เยอะ
FC ครับผม FC
อันนี้
ฉันเป็นสุขเหลื
ไม่มีตังค์ซื้อบัตรเข้านะครับ
อเกิน
ลงรถสังกะสี
ใช่ใช่
ใส่สามฝา
ดูไดไอนะครับผม โอ้สุดยอดเลยฮะ ดูนักร้องหลบไปอยู่ข้างหลังเลยนะนักร้อง เจอไดไอหนักไปหน่อยฮะ โอ้ติ๊กอินดี้นะครับผมกำลังจุด ตะเกียงไม่ใช่แล้ว
ไล่ยุงครับไล่ยุงครับ
<laughs> ไล่ยุง ยุงนี้จะเชื่อได้เฉพาะเดือนกันยาเท่านั้นนะครับผม <laughs> อันนี้พี่เดียวอินดี้นะครับผมอ๋ออันนี้สายย่างนะครับผม
ใส่ย่อด้วย
โอ้ สายย่อด้วยนะครับ
ใช้ยอด้วย
ไว้มีเพลงมา
นักดนตรีเราพี่
อันนี้พิวิทย์อินดี้นะครับผม โอ้สายดนตรีนะครับผม นี่นะครับก็ พิชิตชาวชานะครับอ๋อพิชิตชาวชาอินดี้นะครับผมโอ้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม <laughs>